ดนตรีมันจะใสกว่า
ใครจะเชื่อว่าเธอรักฉัน เพราะทุกวันเธอมีคนอื่น ใจฉันต้องทนฝืนซ่อนความขมขื่นเก็บเอาไว้ภายใน คำที่บอกว่าเธอรักฉัน ฟังเหมือนคำย้ำเตือนใจให้ คอยลืมภาพบาดใจ ถึงคนหน้าใสเขาเคียงกายใกล้เธอ บุญเธอสร้างมาดี มีแต่คนรักเธอ กรรมฉันที่เสนอ รักให้แก่เธออย่างไม่เหลือให้ใคร ถึงเธอบอกจะสิ้นรักฉัน ใจฉันนั้นผันแปรไม่ได้ คงรักอยู่รำไป ทั้งแน่แก่ใจ เขารักเพียงสำรอง
เดี๋ยวไอ้อ้วนเก่งทั้งกับหัวแม่ง
บุญเธอสร้างมาดี มีแต่คนรักเธอ กรรมฉันที่เสนอ รักให้แก่เธออย่างไม่เหลือให้ใคร ถึงเธอบอกจะสิ้นรักฉัน ใจฉันนั้นผันแปรไม่ได้ คงรักอยู่ลำไป ทั้งแน่แก่ใจ เขารักเพียงสำรอง
ว่าไงจ้าสบายดีใช่ไหม ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงเที่ยวสนุกไหมครับ
ฝากให้แล้ว อ่ะ อ่ะ
ครับผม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 ขอบคุณครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยกำลังกินเลยมามากินต้มมะระยัดไส้กัน
รับ
มามามาวันนี้มีมะระยัดไส้
เออพี่โอฝากมาให้
ครับ
ยัดไส้หมูทะลัก
รับมาแล้วนะ
ขอบคุณครับ
แม่เอาตังค์ให้ไปแล้วพี่โอฝากมาให้
ขอบคุณครับผม
บอกฮักผ่านดีเจ
บอกนะ
ค่ะ
โอเคเท่านี้ก่อนนะ
บอกบอกไหม
บอก